พาชมสวน โคกหนองนาโมเดล ในระยะเวลาหกเดือนครับ นี่คือหกเดือน เริ่มขุดกับเริ่มปลูก นะครับ ตอนนี้ฝนกำลัง มาห้องตึมๆอยู่ฝน พริก พริก เขือ นะครับ กล้วย ตะลิงปิง นะครับ หกเดือน กำลังงาม นากูโฮมสเตย์ หรือโคกหนองนาโมเดล เกษตรกรมือใหม่ เนี่ยลมเย็น สบาย